ถึงที่จังหวัดเชียงรายนี้แล้วนะครับ
ครับ
ด
400 บาทเท่านั้น
รแสงจันทร์
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย ยังไงเนี่ย
อะไรวะ
อันนี้ไปรวมมาแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้บอกจะ
พี่บอมเป็นคนประกาศครับ
ฟังเสียงจากคนไม่ดูแลเมียครับ
ไม่
เชิญครับ รางวัลแจ็คพอตครับ
ทุกท่านครับสิ่งที่บอยพูด จริงครับ หมายเลขนะครับหมายเลขนะครับผมขอประกาศเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า
เฮ้ยแล้วครับ
ดีครับ
ครับผม
โอเค
อย่างน้อยสุด
เร็วๆเถอะครับ
นักวิชาการจะได้รู้ว่าเรามีภูมิความรู้ครับ
โอเคครับ
ครับ
154
โอ้โหเป็นภาษาอังกฤษที่อยู่ยอมรับว่าอยู่ในระดับต่ำนะครับ
ต่ำครับ
154 ครับ
154
อยู่ไหมคร
154 รางวัลัแจ็คพอตครับ
บ
นี่ครับ
เย้
ครับผมขอเชิญขึ้นมารับของรางวัลนะครับ
บนเวทีเลยครับ
บนเวทีเลยครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมอีกรอบหนึ่งนะครับคุณประชารุ่งเพชรวิภาวดีนะครับมอบของรางวัลแจ็คพอตให้กับผู้โชคดีในค่ำคืนนี้
นี่คือแจ็คพอต
นี้
เนื่องจากเราให้ตัวแทนมามอบแทนนะครับเป็นอุปนายกสมาคมนะครับพี่เอนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
รุ่งเพชรวิภาบดี ให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทค่ะ เรียนเชิญคุณธนวัฒน์เวชสิทธิผลดีเด่นและกลุ่มเพื่อน ให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญบริษัทเชียงรายสินธานี ให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะบริษัทมิวนิกบุ๊กเซ็นเตอร์ให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปนะคะโรงแรมวังคำจังหวัดเชียงรายให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปนะคะคุณเสงี่ยมและคุณทานตะวันแสนพิษให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณวิสิตและคุณจันเพ็ญ สิทธิสมบัติให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปนะคะซันติโครีสอร์ทให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปนะคะสำนักการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและนักศึกษา MBA รุ่นที่ 6 ให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ขึ้นมารับเกียรติบัตรค่ะ เรียนเชิญห้างหุ้นส่วนจำกัดเชียงรายรุ่งถาวร
ค่ะ ขอเชิญสำนักการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและนักศึกษา MBA รุ่นที่ 6 ค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้ที่มีรายนามดังต่อไปนี้ขึ้นมารับเกียรติบัตรค่ะ เรียนเชิญห้างหุ้นส่วนจำกัดเชียงรายรุ่งถาวรให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทค่ะ ขอเรียนเชิญบริษัททวียนมาร์เก็ตติ้งจำกัดให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทค่ะ ขอเรียนเชิญห้างหุ้นส่วนจำกัดเยาวชนการค้าเชียงรายให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทค่ะ ขอเรียนเชิญบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดให้การสนับสนุนกิจการของสมาคมเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคมและท่านผู้สนับสนุนกิจการของสมาคมของเราทุกท่านค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริตนาประทีปเสนนะคะขึ้นมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ แก่ศิษย์เก่าดีเด่นค่ะเรียนเชิญค่ะด้านการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมได้แก่คุณเสงี่ยมแสนพิษค่ะ
ที่หนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เป็นศิษย์เก่าผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเราอย่างมากมายนะคะเพราะว่าท่านเป็นสมาชิก สภาจังหวัด
ค่ะ
เชียงรายของเราค่ะ อีกสาขาหนึ่งนะคะที่ได้รับรางวัลเช่นกันนะคะเป็นสาขาด้านการบำเพ็ญประโยชน์ต่อทางสมาคมค่ะได้แก่คุณอาคมรุจิพันธ์นะคะซึ่งวันนี้ติดภารกิจไม่สามารถมาร่วมงานในวันนี้ได้ค่ะขอเชิญตัวแทนขึ้นรับด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีมากค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะน้องออย เป็นการแสดงของนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะน้องๆ
ระดับปริญญาตรีใช่ไหมคะ
ใช่น่ารักมากคือการแสดงเชียร์ลีดเดอร์นะคะและการฟ้อนหอมนวลคำค่ะ
ค่ะ เห็นมากันเป็นทีมเตรียมตัวกันมายกใหญ่เลยทีเดียว
ใช่น้องๆทุกคนเตรียมพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ปกติครับ
แดง
โขกได้ตลอด